รีวิวตัวท็อปสุดของรุ่น Everest Next Generation ในปีนี้นะ รุ่น สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ Titanium Plus คันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งไป ตัวไดชาร์จเองก็เป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะ ตัวเดิมเนี่ย สองร้อยสิบ แอมป์ก็เยอะแล้ว ตัวนี้ให้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ งั้นการจ่ายไฟต่างๆของตัวรถก็เสถียรแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวไฟสูงตรงนี้นะครับ มี แอล อี ดี อยู่ในเนี้ยหกดวงนะ ส่วนตัวชุดตัวล่างนี้เป็นสเกิร์ตแต่งมาเขาเรียกว่าชุดของ Victor นะครับ สัญลักษณ์ก็ง่ายๆเลยคำว่า Victor อยู่ด้านหน้านะครับฝาท้ายนะมีการติดตั้งเข้ามา นี่คือชุดของตัว Victor นะครับ ดีไซน์ก็จะเหมือนกับลูกค้ามีท่อคู่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้มารีวิวตัวท็อปสุดของรุ่น Everest Next Generation ในปีนี้นะ รุ่น สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ Titanium Plus ตัวนี้เป็นสีขาวมุก ตัวราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ สีพิเศษขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาตัวรถของคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นตัวท็อปสุดเขาเรียกว่า Rare Item เป็นรถ Everest Suv นะครับที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลยนะครับ การตกแต่งต่างๆ ก็มีการแต่งเพิ่มเติมนะ แต่ก็จะบอกในเรื่องของสเปคตัวรถกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของห้องเครื่องนะครับ แรงม้าต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ ตัวเปิดฝากระโปรงนะครับในรุ่น NextGen ก็ได้อยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ถูกย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะนะครับเราก็ดึงไปฝากระโปรงก็จะถูกเปิดได้แบบนี้นะครับ อ่า โอเค เราเปิดฝากระโปรงมานะครับ ที่จะเห็นเป็นตัวโช้คอัพฝากระโปรง อันนี้คือการตกแต่งเพิ่มเติมนะ โดยปกติของตัวรถก็จะเป็นตัวนี้ครับโช้คฝาค้ำแบบนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งไป เครื่องยนต์ของรุ่น Everest ตัวนี้ก็เป็น Bi-Turbo นั่นเองนะครับ เป็นตัวเทอร์โบคู่นะ Bi-Turbo นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งรุ่นนี้มีการปรับแต่งแล้วก็จูนใหม่ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัว torque นะครับ torque ตัวนี้ ห้าร้อย นิวตันก็จริง แต่ว่าลากยาวเลยเป็น flat torque ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ลากยาวมาถึงที่ สองพันสามร้อย รอบเลย ทำให้การกดคันเร่งต่างๆนะครับ กดแค่นิดเดียวนะตัว torque ก็มาแล้วการประหยัดน้ำมันการขับขี่ก็ตอบสนองได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วที่เห็นตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าเนี่ยพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยหายไปแล้วนะ ในรุ่นใหม่ NextGen ทั้งหมดเลยนะครับ Ford จัดเป็นพัดลมไฟฟ้า เป็นหม้อน้ำไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ควบคุมระบายความร้อนต่างๆนะ มีตัวรีเลย์ตัวเซ็นเซอร์จับนะครับ ก็ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะ ตัวโหลดของตัวเครื่องยนต์น้อยลงนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นบล็อกเดิม Bi-Turbo ก็จริงนะ แต่ใช้อุปกรณ์ของรุ่นเดิมมาใส่ไม่ได้เลยนะครับ ออกแบบใหม่ทั้งหมด ตอบสนองให้ดีขึ้นเพื่อรุ่น NextGen โดยเฉพาะนะครับ ตัวไดชาร์จเองก็เป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะ ตัวเดิมเนี่ย สองร้อยสิบ แอมป์ก็เยอะแล้ว ตัวนี้ให้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ งั้นการจ่ายไฟต่างๆของตัวรถก็เสถียรแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เองนะเป็นโฟโมโคนะครับยี่ห้อโฟโมโคแล้วก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เนี่ยปกติเลยใส่อยู่ในรถที่เป็นรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะข้อดีของเขาก็คือการจ่ายไฟต่างๆจ่ายได้เสถียรจ่ายได้นิ่งนะครับกำลังไฟเนี่ยจ่ายได้ลึกแล้วก็เรื่องของของเหลวนะตัวแผ่นน้ำกรดต่างๆที่อยู่ด้านในจะถูกซีลไว้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่ารถจะกระแทกเขย่าแค่ไหนภายในก็จะยังคงสมบูรณ์แล้วก็ทำงานได้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ตัวแอมป์ตัวนี้ให้มาเยอะถึง แปดสิบ แอมป์นะเป็นแบตที่ แปดสิบ แอมป์แล้วก็ ซี ซี เอ คือสูงมาก แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับเรียกว่าให้ของดีทั้งหมดเลยนะเต็มคันกันไปเลยแล้วก็แบตตัวนี้ต้องบอกว่าราคาที่ให้ก็แพงเหมือนกันนะครับเช็คได้เลยนะ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ไม่ว่าชนิดไหนไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับถ้าเป็น เอ จี เอ็ม หลักหมื่นขึ้นทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ถูกติดตั้งไว้ให้ในรถ Ford NextGen EVEREST คันนี้เลยนะครับเพื่อระบบไฟเพราะเป็นรุ่นใหม่นะเทคโนโลยีที่จัดให้ครบมากๆนะครับแล้วเรื่องเรื่องของความเย็นของตัวรถ ลูกค้า Ford ใหม่เนี่ยถ้าเห็นในบอร์ดนะครับจะบอกว่ารถ Ford แอร์มันหนาวมากนะครับมันหนาวเพราะว่าถูกทุกอย่างมันถูกแยกไว้หมดนะครับฝั่งความเย็นแสดงความเย็นต่างๆท่อแอร์เย็นอยู่ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งที่เกิดเรื่องของความร้อนนะครับก็ได้อยู่ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับในเรื่องของตัวเทอร์โบตัว torque ต่างๆนะ header ต่างๆก็จะหลบมาอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยแอร์ทำงานได้ดีมากขึ้นและแอร์ก็จะเย็นจะจัดเพราะว่าการออกแบบห้องเครื่องเขาแยกโซนอย่างชัดเจนแล้วก็หม้อน้ำต่างๆนะครับก็ถูก ให้สังเกตได้ง่ายเปิดฝากระโปรงมามองฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเลยนะครับฝั่งน้ำหล่อเย็นนะไม่ต่ำกว่ามิลนะครับไม่เกินกว่าตัวจุด mark ของตัวทางโรงงานที่ mark มานะน้ำมันกระปุกน้ำมันเบรกเหมือนกันนะครับมองไปไม่ต่ำมิลไม่เกินจุด mark แต่ตัวกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยสามารถที่จะลดต่ำลงมาได้ตามของตัวผ้าเบรกนะครับถ้าผ้าเบรกเนี่ยมันถูกลดลงนะครับก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะตัวกระปุกน้ำมันเบรกก็จะขึ้นมานะครับส่วนตัวเติมที่ปัดน้ำฝนนะก็เติมจากจุดนี้นะครับตัวนี้ Ford มีเซ็นเซอร์เตือนให้ด้วยนะถ้าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันพร่องไปนะครับจะมีสัญลักษณ์ เหมือนกับตัวฝานี่เลยนะครับขึ้นที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับลูกค้าก็แค่เติมน้ำเข้าไปนั่นเองนะครับนี่คือการใส่ใจจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ Ford มีให้นะครับในรุ่นของตัว Next Generation นะการวางห้องเครื่องต่างๆก็จะโล่งขึ้นนะครับ แบบนี้นะจุดศูนย์ถ่วงดีขึ้นนะครับออกแบบให้ทั้งหมดนี่คือภายในห้องเครื่องนะครับของรุ่น Ford Next Generation นะ ต่อไปกระจังหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนใหม่เป็น Raptor วี หก นั่นเองนะครับตัวหนังสือสีดำตัดขอบสีขาวให้เข้ากับตัวรถแล้วก็มีตัวไฟสิวนะครับสามจุดเป็นสีส้มนะใส่ให้แบบนี้นะครับไฟหน้าแมทริกมีตัวครอบไฟนะครับติดตั้งให้ให้รับกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวก็เปิดให้ดูนะอ่ะ นะครับนี่คือตัวไฟสิวนะที่ถูกทำงานขึ้นมานะครับเวลาเราเปิดไฟแล้วนะ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟต่ำตัวนี้เป็นไฟสูงซึ่งในนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับจับคู่กับตัว กระจกของตัวหน้ารถนะก็จะถูกเรียกว่าปรับเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับมีไฟดวงเล็กๆเนี่ยเพื่อช่วยขยายไฟในมุมแคบนะครับในมุมต่ำแล้วก็มีตัวจุดรวมแสงนะครับรวมแสงไปด้านหน้าเวลาใช้ความเร็วสูงเขาเรียกว่าระบบแปรผันไฟนะครับผมตามความเร็วนั่นเองแล้วก็ไอตัวไฟสูงตรงนี้นะครับมี แอล อี ดี อยู่ในนี้หกดวงนะเวลารถมันเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับมีรถสวนมาจากเลนด้านข้างนะครับเซ็นเซอร์จับได้เขาก็จะเปิดปิดไฟ แอล อี ดี เฉพาะดวงเลยที่จะไปแยง แสงจะไปแยงตาในรถฝั่งตรงข้ามนะครับเรียกว่าทำงานให้อัจฉริยะทั้งหมดเลยนะครับในตัวชุดโคมไฟของตัว Matrix แอล อี ดี ในรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเวลาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับตัวโคมไฟยังหันตามพวงมาลัยให้ด้วยเรียกว่าจัดเต็มให้มากๆนะครับสำหรับ Suv ใน segment นี้เรียกว่าตัวท็อปเนี่ยยัดมาให้ในตัว Everest ทั้งหมดเลยนะครับส่วนตัวชุดตัวล่างนี้เป็นสเกิร์ตแต่งมาเขาเรียกว่าชุดของ Victor นะครับสัญลักษณ์ก็ง่ายๆเลยคำว่า Victor อยู่ด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี มีการเว้นจุดเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับหกจุดนะในรุ่นของ Everest สี่คูณสี่ เพราะว่าจะมีระบบในเรื่องของเรื่องการช่วยถอยจอดนะครับ สองจุดศูนย์ เข้ามาด้วยเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยแล้วก็กล่องตัวนี้ก็เป็นกล่องเรดาร์นะในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ที่ทำเป็น Stop and Go นะครับเรียกว่าทำถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับวิ่งตามไปนะรุ่นเก่าเนี่ยมันได้แค่ยี่สิบกิโลเมตรนะครับอันนี้ก็คือถึงจุดหยุดนิ่งก็คือจอดสนิทระบบของ Cruise Control ก็ยังทำงานต่อเนื่องได้นะครับบังคับผ่านพวงมาลัยง่ายๆนะครับช่วยให้ลูกค้าขับขี่ผ่านเรื่องของเส้นทางต่างจังหวัดเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับระบบเซ็นเซอร์เรื่องของ Auto Centering ช่วยคุมรถให้อยู่ในเลนที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นปีนี้นะครับเรื่องของ Road Edge Detection การจับทางชนบทนะคันดินคันนาต่างๆนะครับป่าหญ้าป่าอ้อยก็สามารถจับเป็นเส้นถนนได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นถนนปกตินะครับนี่คือเพิ่มมาในเรื่องของ Road Edge Detection นะนี่คือจุดด้านหน้าหูลากจูงด้านใต้อีกที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับทุกอย่างใช้งานได้จริงสำหรับลูกค้า Ford โดยเฉพาะเลยอ่ะนี่คือด้านหน้าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่าลูกค้าเปลี่ยนอะไรกันไปแล้วก็มีแต่งแบบไหนกันนะครับจุดของซุ้มล้อด้านข้างนะปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับลูกค้าเนี่ยชอบ ให้มันเป็นสีดำนะฮะก็ wrap สติกเกอร์นะติดสีดำไปทั้งแต่ชุด Victor เลยนะครับมาถึงซุ้มล้อของตัวรถแล้วก็ล้อมีการเปลี่ยนนะแม็กตัวเดิมก็เอาออกนะใช้เป็น Oasis นะครับมาเวลนะสีดำตัดกับขีดสีเงินขนาดยี่สิบนิ้วเหมือนเดิมนี่แหละแล้วก็ใช้เป็นยาง Lenso Tri เข้าไปนะครับตัวของซีรีส์ยางของตัวนี้ก็คือนะครับเป็นตัว Road Terrain นะ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด ตัวหน้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับแก้ม ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ เรื่องของตัวหน้ายางเนี่ยก็จะกว้างกว่าหน้ายางติดรถเดิมนะครับหน้ายางกว้างขึ้นแก้มยางเท่ากันก็การขับขี่การยึดเกาะของตัวยางตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวเดิมก็ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าต่างก็จะต่างในเรื่องของลายยางตัวนี้เป็นยาง เอ ที เรื่องของเสียงที่จะเข้ามาในตัวรถเนี่ยก็จะเยอะกว่าที่เป็นตัวยางติดรถนั่นเองนะครับแต่การขับขี่เรื่องของความสวยงามทางดินต่างๆก็จะขับขี่ได้ดีขึ้นกว่ายางตัวเก่านะตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกแล้วก็เปลี่ยนมานะครับช่วงล่างโช้คต่างๆนะเป็น twin tube นะครับปีกนกเซตใหม่นี่คือของ Ford ใช้ตัวสเปคเดิมก็ขับขี่ได้ดีมากๆแล้วนะครับ อ่าจุดต่อไป โลโก้ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนนะปกติตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับลูกค้าก็ทำเป็นสีดำเหมือนกันแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยยังคงใช้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับสัญลักษณ์ bi-turbo ก็คือเรื่องบอกของตัวเครื่องยนต์นั่นเองกระจกข้างปกติตัวนี้โครเมียมนะใน สี่คูณสี่ ก็ถูก ใช้เป็นสีดำนะครับไฟเลี้ยวกระจกข้างกล้องตัวนี้กล้องสามหกศูนย์นะครับก็ถูกติดทั้งกระจกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาข้างใต้เนี่ยก็จะมีไฟส่องนะครับเปิดมาเนี่ยจะมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะครับที่กระจกข้างนะรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียกว่า top ๆเนี่ยใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ครึ่งคันด้านบนลูกค้า wrap สีดำหมดเลยรวมทั้งตัวราวหลังคาด้วยนะครับ ครึ่งคันเนี่ย wrap หมดมือเปิดโครเมียมก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับใส่กันรอยเป็นตัวลาย Kevlar นะมีคำว่า Everest ให้ นอกนั้นก็จะ clean clean เหมือนกับเดิมกับตัวรถนะครับติดตั้งกันสาดเข้าไปอ่ะนี่คือด้านข้างนะครับต่อไปก็มาในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการแต่งเพิ่มเติมนะฮะไฟหลังที่เห็นอยู่เนี่ยไฟท้ายรุ่นนี้นะครับ Everest ก็เรียกว่า Signature แอล อี ดี นั่นเองนะครับเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะ ดีไซน์เขาเรียกว่า Signature ตามคำพูดเลยนะครับขับไปตามท้องถนนเห็นไฟแบบนี้ Everest แน่นอนนะแล้วก็ใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายเข้าไปเพิ่มนะครับสปอยเลอร์ด้านบนที่เห็นเนี่ยคือติดตั้งเพิ่มเป็นชุด Victor นะชุด Victor จะมีด้านหน้านะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ใส่ตัวสปอยเลอร์เพิ่มเข้าไปแล้วก็มีการติดตั้งเรื่องของตัวกันรอยท้ายนะครับ Everest กันรอยฝาท้ายนะมีการติดตั้งเข้ามานี่คือชุดของตัว Victor นะครับดีไซน์ก็จะเหมือนกับลูกค้ามีท่อคู่สองฝั่งนะครับเป็นสีขาวตัดกับตัว ลายเนี่ยตัดด้วยสีเทานะด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกหลังนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวชุด Everest เนี่ยมีให้การเปิดฝากระโปรงท้ายของ สี่คูณสี่ ก็เป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะตัวท็อปเป็นไฟฟ้าเป็น kick sensor นะครับ มี kick sensor ด้วยระบบ hands-free นะฝาท้ายไฟฟ้ากดเปิดจากด้านหลัง แล้วก็ตัวเบาะท้ายนะครับก็จะคุมเป็นไฟฟ้านะครับเบาะตอนสามเป็นปรับไฟฟ้าเขาเรียกว่าท็อปสุดในคลาสและที่ให้เบาะสามไฟฟ้านะอ่าเดี๋ยวก็กดให้ดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ได้เบาะแถวสามเป็นไฟฟ้านะในรุ่น Titanium Plus นะครับจะเก็บต่างๆก็ทำได้สะดวกนะครับก็กดอีกทีแบบนี้นะครับก็จะถูกพับลงไปแล้ว แล้วก็ในเรื่องของกันหนีบต่างๆมีให้หมดนะครับ Jam Protection พวกนี้นะ เราปิดไปนะครับมันโดนมีอะไรกั้นอยู่แบบนี้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นไป นะเรื่องของความปลอดภัย Ford ก็ใส่ใจมาให้เรียบร้อยแล้วนะสามารถตั้งระดับสูงต่ำในการเปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยนะครับว่าเราจะตั้งเปิดปิดที่จุดไหนนะครับแล้วก็ตั้งแบบนี้กด จุดตัวนี้ค้างไว้นะครับประมาณห้าวินาทีนะครับ มันก็จะมีเสียงดังขึ้นมาในตัวรถนะครับดังตืดขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วนะครับการเปิดฝากระโปรงในครั้งต่อไปก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ก๊อปตั้งไว้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะหยุดหยุดไว้แบบนี้แล้ว ข้อดีของเขาก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคอนโดเนาะหลังคาไม่สูงมากมีพื้นที่เปิดจำกัดเราก็สามารถตั้งได้ให้มันปลอดภัยกับการใช้งานนั่นเองนะครับเราจะตั้งสุดเหมือนเดิมเราก็ดันไปให้สุดนะครับกดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีเหมือนเดิมเนาะจะมีเสียงตี๊ดดังในตัวรถนะครับดังเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งแล้วเรียบร้อยเราก็ปิดครั้งต่อไปก็จะเปิดในระดับที่มีความสูงสูงที่สุดนั่นเองนะครับภายนอกฟังก์ชันของเขานะเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมีระบบ เตือน ถอยจอดด้านหลังนะครับเตือนเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่เบรกนะมีสิ่งกีดขวางก็มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้แต่ความเร็วก็คือแบบไม่ใช่เหยียบมาเร็วๆเลยนะความเร็วแบบปล่อยไหลมานะครับสักยี่สิบ สามสิบ สี่สิบประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับก็จะระบบเบรกระบบเบรกก็สามารถที่จะหยุดให้ได้นะครับแบบหยุดนิ่งเลยไม่ชนแน่นอนนะแต่ไม่ใช่ความเร็วก็เกินไปนั้นก็ไม่ได้นะครับอยู่ในจุดที่เขาออกแบบดีไซน์มานั่นเองนะครับเอาไว้ช่วยนั่นเองนะครับแต่การขับขี่ก็ต้องมีความระวังเข้าไปด้วยเนาะเผื่อเผลอภายนิดหน่อยนะครับระบบสามารถช่วยได้นั่นเองเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับว่าระบบของ สี่คูณสี่ นะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูตอนหลังก่อนนะครับแถวที่สอง ภายในของ สี่คูณสี่ จะเป็นสีดำนะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องของแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ราวข้างบนนะมีแอร์ราวยื่นมาให้นะครับมี moonroof มีซันรูฟต่างๆนะครับให้ใช้งานอ่านี่คือตอนที่สองนะดีไซน์เป็นสีดำทั้งหมดเลยเน้นสีดำนะครับแล้วก็เบาะแถวที่สองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับตรงกลางก็มีปรับออกมาเป็นที่วางแก้วได้นะทางเบาะที่สองนะครับอ่าแล้วก็จุดตรงที่ที่เท้าแขนน่าจากด้านหน้านะครับสังเกตว่าจะมีเรื่องของปลั๊กไฟด้วย ปลั๊กไฟที่ให้เนี่ยเป็นไฟ เอ ซี นะมีไฟ เอ ซี ให้มีไฟเรื่องของจุดชาร์จที่เป็น Type A Type C นะครับแล้วก็ตัวปรับลมของตัวด้านหลังนะครับก็สามารถ control ได้นะผู้นั่งตอนหลังก็สามารถ control เรื่องของความแรงลมได้นะครับอ่าด้านหน้านะครับแผงประตูต่างๆก็ดีไซน์เป็นสีดำนั่นเองตัดด้วยตัวด้ายนะครับด้ายดำหมดเลยนะในรุ่นนี้นะกระจกควบคุมไฟฟ้าเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะเป็น one touch down สี่บานกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัวถังน้ำมันเนี่ยฝาถังก็จะลิงก์กับตัวล็อกประตูนะครับเราจะปลดฝา ปลดล็อกฝาถังน้ำมันแล้วก็กดตัวล็อกประตูนั่นเองนะครับก็สามารถเติมน้ำมันได้อ่ะมาดูที่ตัวไฟกันบ้าง ไฟเป็น matrix นะก็คือออโต้ทั้งหมดเลยนะครับทุกครั้งที่สตาร์ทรถก็จะมาอยู่ที่ตัว A แบบนี้นะครับสัญลักษณ์เป็นออโต้แล้วก็สามารถที่จะหมุนเองได้นะเราจะเปิดไฟหรี่นะครับปิดไฟหรือเปิดไฟสูงเองแบบนี้ก็ได้นะครับเปิดเสร็จแล้วไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะครับกดเองได้หมดเลยแต่ทุกครั้งที่ดับรถแล้วสตาร์ทใหม่ไฟจะมาอยู่ที่ตำแหน่งอัตโนมัติให้ทุกครั้งเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเบาะของตัวรถในปีนี้นะครับให้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะได้ปรับแปดมีตัวดันหลังมาให้ด้วยนะครับดีไซน์เป็นหนังทั้งหมดออย่างที่เห็นนะมีความสวยงามแล้วก็ตัวหนังเนี่ยให้คุณภาพสูงนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับ ปีนี้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะ ตัวปรับเครื่องเสียงต่างๆ ปรับ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัว Lane Keep ก็ถูกปรับแต่งได้ที่ตัวพวงมาลัยนี่แหละนะครับ แล้วการควบคุมของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเบานะครับเนี่ยนิ้วเดียวนะครับ ปรับแบบนี้เนี่ยใช้นิ้วเดียวได้เลยนะครับเขาเรียกว่าขับง่ายนะความเร็วต่ำก็ขับง่าย ความเร็วสูงก็มีอัตราทดที่ทำให้หน่วงแล้วก็ขับได้มั่นคงมากขึ้น หน้าจอ display เนี่ยคือขนาดใหญ่เลยนะครับ เต็มกราฟที่เห็นเลยก็คือ สิบสอง นิ้วนะเป็นภาษาไทยจอสีทั้งหมดนะครับ การปรับแต่งค่าต่างๆเนี่ยมีสีสันที่สวยงามนะครับ สังเกตได้ง่ายดูหรูดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็จอกลางนะครับ ไซส์ใหญ่สุดเหมือนกันนะ ที่เห็นอย่างก็จอรถไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นขนาด สิบสอง นั่นเองครับ สิบสอง นิ้ว Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Wireless นะครับ เชื่อมต่อไร้สายได้เลย ตัวนี้นะครับ ควบคุมได้ง่ายๆ แอร์เป็นระบบออโต้นะ ทัชสกรีนที่หน้าจอก็ได้นะครับ อุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา หรือจะบังคับที่ตัวปุ่ม Control Air ด้านล่างก็สามารถทำได้เช่นกัน จุดชาร์จของตัวรถก็เป็น Wireless นะครับ ได้เป็น Wireless Charge ที่สำหรับมือถือที่รองรับนะ Wireless Charge ก็สามารถที่จะวางโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ จุดชาร์จอื่นๆก็มีให้นะ Type C Type A นะครับอ่ามีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วดูที่ตัวหัวเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะ ที่เห็นแบบนี้นะครับ เฉพาะรถ สี่คูณสี่ เอเวอเรสต์นะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเขาเรียกว่า Electronic Shifter นะครับ ควบคุมด้วยไฟฟ้ารองรับระบบการช่วยจอด สองจุดศูนย์ คือจอดอัตโนมัตินะครับ ทั้งเทียบข้างแล้วก็เข้าซองนะทำให้เองอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ลูกค้าแค่กดปุ่มช่วยจอดนะที่เป็นตัว P ตัวนี้นะครับ กดปุ่มตัว P ตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วรถจะทำงานให้หมดเลยนะ ทั้งใส่เกียร์บังคับพวงมาลัยเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกการใช้งานต่างๆเนี่ยก๊อฟได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ ในช่องของก๊อฟสนใจก็ไปเปิดดูได้เลยนะครับ วิธีใช้งานระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ ครับ แล้วก็ตัวโหมดขับขี่นะ ในรุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยมันเป็น part time แล้วนะครับ ตัวขับสองความเร็วสูงขับสี่ High เนี่ยเราก็เลือกโหมดขับขี่แล้วก็จิ้มเปลี่ยนได้เลยนะครับสี่ High แล้วก็จิ้มแบบนี้นะสอง High แล้วก็จิ้มแบบนี้ ยกเว้นตัวสี่ Low นะครับ ตัวนี้ต้องใส่เกียร์ว่างก่อนนะ ใส่เกียร์ N เหยียบเบรกให้สนิท แล้วถึงกดหยุดรถให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็ถึงกดตัว สี่ แอล เพื่อเปลี่ยนได้นะ เฉพาะ สี่ แอล อย่างเดียว แล้วตัวนี้ก็จะมีคำว่า Drive Mode นะครับ เปลี่ยนได้ หก โหมดนะหมุนหมุนแบบนี้ก็จะเปลี่ยนที่ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนให้นั่นเองนะ กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นระบบตัดแสงออโต้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้กระจกตัดแสงออโต้นะ แล้วก็มีที่ชาร์จ Type A ที่กระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้ใช้ในการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะก็ไม่ต้องเดินสายให้เกะกะแล้วนะครับ เอากล้องแปะแล้วก็เอาสายชาร์จ Type A เนี่ยต่อเข้ากับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถที่จะติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถได้เองง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ มีมาให้ครบทั้งหมดแล้วนะ ในเรื่องของตัวการอำนวยความสะดวกนะครับแอร์แบ็กหกลูก แล้วก็เรื่องของที่เก็บสัมภาระนะครับ ด้านด้านฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับ มันมีอยู่สองช่องนะ โอเคในนี้ช่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่องที่สองแต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของเก๊ะนะครับตัวนี้สามารถล็อกได้นั่นเองนะครับล็อกตัวเก๊ะผู้โดยสารตอนหน้าได้แล้วก็มีจุดวางแก้วนะซ้ายขวาเป็นแบบพับหนีบแบบนี้นะครับด้านฝั่งคนขับก็มีให้นะด้านหน้าก็มีที่วางแก้วให้แล้วครบเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแอร์แบ็กหกใบสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดนะครับแล้วก็เรื่องของความพรีเมียม moonroof sunroof ม่านไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้มีให้หมดอันนี้รถลูกค้าติดฟิล์มมาเนาะยังยังไม่ได้เปิดซันรูฟให้ดูได้นะครับแต่ว่ามีฟังก์ชันนะครับเปิดเป็นไฟฟ้าให้นะก็กดก็กดแค่ตัวนี้ก็พออ่ะตัวนี้นะครับหน้าจอออฟโรดนะใช้งานโหมดออฟโรดก็กดตัวนี้นะครับกดเสร็จก็จะลิงก์กับตัวหน้าจอเลยนะครับก็จะมี guideline ในเรื่องของลายล้อมาให้นะแล้วก็การใส่ diff lock นะครับ diff lock หลังก็กดตัวนี้เลยเปิดได้เลยนะครับ diff lock ไฟฟ้าระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับปีนี้สามารถที่จะกดรอได้เลยนะครับระบบจะ standby ไว้พอรถถึงจุดที่มีเขาเรียกว่าหน้ามันทิ่มลงไปนะครับเซ็นเซอร์ก็จะจับแล้วก็ควบคุมความเร็วให้นะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับเราควบคุมทิศทางอย่างเดียวสามารถเปิดรอได้นะถ้าเป็นรุ่นเก่าเปิดรอไม่ได้นะครับรุ่นนี้ standby ควบคุมแล้วก็กดแบบนี้ได้นะครับเรื่องของ parking ถ้าเสียงมันเตือนมากๆนะไม่ชอบเสียงเตือนแล้วก็ปิดเปิดได้นะครับเรียกว่าระบบทุกอย่างเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะรวมถึง Cruise Control Adaptive Cruise Control เซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับสามารถตั้งปิดเปิดได้เองนะครับตามความชอบส่วนบุคคลได้เลยแต่ฟังก์ชันจัดมาให้เต็มๆเลยครับนี่คือ EVEREST สี่คูณสี่ Next Generation ครับจบไปแล้วนะครับตัวเรื่องของ EVEREST สี่คูณสี่ นะคันนี้ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน สีขาวมุกนะครับแต่งชุด Victor ลูกค้าที่อยากออกรถ EVEREST นะสนใจก็โทรหากอล์ฟครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับกอล์ฟตะวันยินดีให้บริการมีเจ้าที่ดูเรื่องของไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถเสร็จส่งรถให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าทุกคนครับวันนี้ลาไปก่อนนะอยากออกรถติดต่อกอล์ฟมาชมกับ EVEREST สี่คูณสี่ ครับสวัสดีครับ